สวัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเข้มข้น ในการที่เราศึกษาพระธรรมปฐมกาลด้วยกันนะครับ ผมตั้งใจจะผ่านบทที่3ก็ผ่านมาได้อีกแล้ว เพราะมันติดอยู่ที่พงพันธุ์ของหญิงกับพงพันธุ์ของงู ในปฐมกาลบทที่3ข้อที่15นั้น ถ้าไม่ลงรายละเอียดแล้ว พระธรรมปฐมกาลคงจะ ขาดความหมายไปจริงๆเพราะเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะหลังจากที่ อาดัมเอวาได้ไม่เชื่อฟังพระเจ้าไปเชื่อฟังคำแนะนำของงู พระเจ้าก็ลงโทษด้วย การสาปนะครับ และในข้อที่15เนี่ย เป็นคำที่พระเจ้าได้ตรัส ทั้งกับงูและตรัสทั้งกับเอวา ในข้อที่15พระเจ้าได้บอกว่าเราจะทำให้เจ้ากับหญิงนั้นเป็นศัตรูกัน ทั้งพงพันธุ์ของเจ้าและพงพันธุ์ของเขาด้วย พงพันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ นี่คือปฐมกาลบทที่3ข้อที่15ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมาก พูดถึงพงพันธุ์ ของหญิง และพงพันธุ์ของงู ซึ่งเราจะเห็นชัดว่า งูนั้น เป็นสัญลักษณ์ของการหลอกลวงสัญลักษณ์ของมารซาตานนะครับ ซึ่งในพระธรรมวิวรณ์ก็ได้พูดเรื่องนี้ชัดเจนพระเยซูคริสต์ก็พูดเรื่องนี้ชัดเจนว่างูนั้นเป็นสัญลักษณ์ของซาตานเป็นการหลอกลวง หรือการมุสา ในวิวรณ์บทที่12ข้อที่9ก็พูดถึงงูลักษณะของงูเป็นงูใหญ่ งูโบราณก็คืองูที่พูดถึงในพระคัมภีร์นะครับ ถ้ากับพงพันธุ์ของงูก็คือ มารซาตานนะครับ ดังนั้นจะมีโอกาสได้พูด ละเอียดถึงว่ามารซาตานเป็นใครมาจากไหนวันนี้ก็พูดคร่าวๆกันแล้วกัน มารซาตานก็คือทูตสวรรค์ที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นแหละให้ปฏิบัติ องค์พระเจ้าอย่าง ใกล้ชิดเลยนะครับ นักวิชาการบางท่านก็บอกว่า ชื่อของเขาคือลูซิเฟอร์ เป็นนักร้องที่อยู่หน้าพระที่นั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าเลยเป็นหัวหน้าทูตสวรรค์เลยก็ว่าได้นะครับ แต่พระเจ้าเราทรงให้สิทธิเสรีภาพกับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ให้มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะเลือกนะครับ เหมือนที่ให้เสรีภาพกับมนุษย์ในการเลือกเช่นกัน ดังนั้นวันหนึ่งลูซิเฟอร์ปรารถนาอยากจะเป็นเหมือนพระเจ้า จึงกบฏต่อพระเจ้า เขาก็เป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้า จึงเรียกว่าซาตานคือผู้เป็นปฏิปักษ์ เขากับริ้วล้อบริวารเขาส่วนหนึ่งที่เห็นด้วยนะครับ ก็ ลงมายังโลกมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างนะ แล้วก็ ใช้งูเป็นเครื่องมือ ในการที่จะล่อลวงมนุษย์ เพราะปฏิปักษ์พระเจ้าสร้างทุกสิ่งนั้นว่าดีหมดเลย ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างพระองค์ก็ตรัสว่าดีหมดเลย แต่ปฏิปักษ์คือมารซาตานมันบอกไม่ดี ในที่สุดมันก็คิดว่ามันทำสำเร็จแล้วคือสามารถหลอกลวงมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมาถือเป็นยอดมงกุฎ เป็นผู้ที่ ถูกรับมอบหมายให้ครอบครองสรรพสิ่งสรรพสัตว์ที่พระองค์ทรงสร้างแต่ก็พ่ายแพ้มารซาตานไปแล้ว คือเชื่อฟังมารซาตานไปแล้วแทนที่จะเชื่อฟังพระเจ้า นั่นคือ มารมันประกาศชัยชนะของมันทันทีที่มันใช้งูในการที่จะล่อลวงอาดัมและเอวาให้เชื่อฟังคำของมันทำตามที่มันแนะนำเป็นเหตุให้มนุษย์กับพระเจ้าต้องถูกแยกจากกันคือตายจากพระเจ้าเลย มันร้ายแรงมากนะครับ นี่คือ เรื่องที่สำคัญ และพงพันธุ์ของหญิงนะครับ เพราะเหตุร้ายที่เกิดขึ้นนั้นเราต้องยอมรับว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งสัพพัญญูญาณ พระองค์ได้รอบรู้ทุกสิ่ง พระองค์ให้สิทธิเสรีภาพกับสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างในการทรงเลือก ในสุดมนุษย์ก็เลือกผิด แต่พระคุณความรักของพระเจ้านั้นมั่นคงดำรงเป็นนิจจริงๆนะครับ คำว่าพงพันธุ์ของหญิงในนี้มันสำคัญมาก พงได้ ซ่อนการช่วยกู้มนุษย์ไว้จากพงพันธุ์ของหญิงนี้แหละ ดังนั้นเราจะเห็นว่า องค์ผู้เจ้าได้เสด็จเข้ามารับสภาพมนุษย์เพื่อจะช่วยมนุษย์ผ่านทางหญิงพรหมจารีนะครับ ในวันคริสต์มาสที่เพิ่งผ่านไปแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะแล้ว มารีเป็นหญิงพรหมจารี ที่องค์พระเจ้าได้เสด็จเข้ามารับสภาพมนุษย์ผ่านทางเธอ เพื่อจะเป็นมนุษย์ 100% และจะช่วยมนุษย์ให้พ้นจากอำนาจแห่งบาปและมารร้ายที่มนุษย์ถูกครอบงำมายาวนาน ดังนั้นในพระธรรมปฐมกาลบทที่3ข้อที่15เราจะเห็น การไถ่ ที่เริ่มต้น ทันทีที่มนุษย์ล้มลงนั้นองค์พระเจ้าได้เตรียมแผนการไถ่การช่วยเหลือมนุษย์ไว้แต่ต้นแล้ว เราจะเห็นว่า พงพันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าแหลก มารซาตานถูก กำจัดโดยพระเยซูคริสต์โดยการสิ้นพระชนของพระองค์บนไม้กางเขน และการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์หลังจากถูกฝังไว้ ในอุโมงค์วันที่3พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาและประกาศชัยชนะว่าความตายนั้นได้อยู่ใต้อำนาจของพระองค์แล้ว เหล็กในของความตายนั้นถูกถอนออกแล้ว และผีมารซาตานอำนาจทั้งหลายแห่งมารซาตานแห่งโลกนี้อยู่ใต้พระบาทของพระองค์ทั้งหมดแล้ว โอ้พี่น้องครับ นั่นคือเหตุการณ์ในปฐมกาลบทที่3ข้อที่15นั้นมันลึกซึ้งเหลือเกิน ซึ่งเราสามารถจะเห็นพระคุณความรักของพระเจ้าได้ เราข้ามผ่านไม่ได้เลยนะครับ จากพระธรรมปฐมกาล นี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะนำมาหนุนน้ำใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องว่า แผนการไถ่นั้นเริ่มต้นตั้งแต่ปฐมกาลแล้ว และพระองค์ก็เริ่มทำกิจของพระองค์ตลอดมา แต่มีสิ่งหนึ่งที่เรา มีโอกาสที่จะพูดคุยกันในท้ายนี้ก็คือว่า งูในพระคัมภีร์นั้นมีสองสัญลักษณ์ ในปฐมกาล บทที่3เราจะเห็นงูนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งการหลอกลวงล่อลวงนะครับ เราก็ คนเป็นคริสเตียนก็เห็นงูแล้วก็เกลียดชังงูเหลือเกินนะ แต่งูก็เป็นสัตว์ ชนิดหนึ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง แต่เนื่องจากงูนั้นถูกมารซาตานได้ใช้ ให้เป็นลักษณะของงูที่หลอกลวงมนุษย์ก็ทำให้คนที่เชื่อพระเจ้าเห็นงูแล้วก็เกลียดชังงูเหลือเกินแต่รู้ว่างูคือสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง เราก็ระมัดระวังเพราะงูก็มีทั้งงูพิษและงูไม่มีพิษมันก็จะเป็นอันตรายกับเราได้เช่นกัน และอีกงูลักษณะหนึ่งเราเห็นได้นะครับในกันดารวิถี บทที่21เนี่ยเราจะเห็นได้นะครับในข้อที่ ทั้งบทเลยแต่ข้อที่8ของบทที่21กันดารวิถีเราจะเห็นว่าหลังจากที่คนอิสราเอลได้บ่น โมเสสว่าพาเขาออกมาจากอียิปต์ซึ่งเราจะเรียนกันใน พระธรรมกันดารวิถีด้วยแต่วันนี้ผมจะยกตัวอย่างมาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่ามีงูอีกแบบหนึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการช่วยชีวิต เพราะในเวลานั้นนะครับคนอิสราเอลถูกงูแมวซาวกัดตายมากมายเลยเพราะบ่นโมเสสว่าพาเขาออกมาไม่มีอาหารไม่มีน้ำกิน แล้วก็ในสุดเขาสำนึกผิด นะหลังจากที่พระเจ้าได้ส่งงูแมวซาวมากัดตายมากมายนั้นเขาก็บอกให้โมเสสอธิษฐานขอพระเจ้าให้งูออกไปจากพวกเขาด้วย นั้นเมื่อโมเสสอธิษฐานพระเจ้าก็บอกว่าให้โมเสส สร้าง งูแมวเซา อยู่บนยอดเสานะแล้วใครที่มองงูแมวเซาที่โมเสสทำตามที่พระเจ้าบอกนั้นนะ เขาก็จะไม่ตาย นะเขาจะไม่ถูกงูพิษกัด หรือคนที่ถูกงูพิษกัดแล้วมองที่เสาเห็นงูแมวเซาบนยอดเสานั้นเขาก็จะไม่ตายนั่นคือเหตุการณ์ในกันดารวิถีบทที่21นะครับ นั่นก็เป็นงูที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการช่วยชีวิต ดังนั้นในพระคัมภีร์คำว่างูมันมีทั้งงูที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความบาปเป็นสัญลักษณ์แห่งการหลอกลวงและเป็นสัญลักษณ์ของ การช่วยชีวิตด้วยเช่นกัน ซึ่งสัญลักษณ์นี้ก็มาเป็นสัญลักษณ์ของสาธารณสุขนะครับหรืออนามัยโลกก็ใช้ลักษณะของงูนี้ที่พันไม้อยู่นะครับ ดังนั้นในพระคำของพระเจ้าเราต้องมีโอกาสได้ลงลึกมีโอกาสได้ศึกษาพระคำของพระเจ้าในแต่ละวันแต่ละวันจะทำให้เรามีโอกาสได้มองทุกสิ่งด้วยความเข้าใจและมองทุกสิ่งแล้วเราจะเห็นแต่ความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นพระธรรมของพระเจ้าในวันนี้ผมขอกลับมาย้ำในปฐมกาลบทที่3ข้อที่15ว่า นี่คือความรักของพระเจ้าที่มีตั้งแต่ เริ่มสร้างโลก ทันทีที่มนุษย์ล้มลงนั้นแผนการไถ่ได้เริ่มต้นแล้ว คือพงพันธุ์ของหญิง จะทำให้หัวของงูคือมารซาตานนั้นแหลก เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าที่มีโอกาสได้ศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ